แซ่บ พลาซ่า สนับสนุนโดย คอลเกต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่าคุณผู้ชมคะโอ้ยเชื่อว่าทุกคนคิดเหมือนกัน
แซ่บพาซ่า
ตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวันเลยเนาะเพราะฉะนั้นค่ะทางช่องสามของเรานะคะ
ครับ
แล้วก็รายการแซ่บพาซ่าเนี่ยแหละค่ะก็ได้มีการเพิ่มมาตรการ
ใช่
มากยิ่งขึ้น
มาตรการแรกเลยนะครับนี่ถ้าคุณสังเกตเห็นเราจะมีแผ่นอะคริลิกนี้นะฮะขึ้นมาเพื่อป้องกันนะฮะให้เรามีระยะห่างระหว่างพิธีกรรวมถึงแขกที่มาทอล์กด้วย
อืม ใช่และอีกหนึ่งมาตรการสำคัญค่ะคือทางช่องสามนะคะได้มีการตรวจคัดกรองโควิดค่ะสำหรับแขกรับเชิญที่จะมายืนข้างๆเรารวมถึงตัวพิธีกรเองด้วยและพี่ๆทีมงานทุกๆคนเลยค่ะเพื่อความปลอดภัยเนาะ
อืม ถูก ถูกต้องแล้วครับเพราะว่าตอนนี้นะครับคุณหมอหลายท่านออกมาบอกกันนะครับว่าเชื้อโควิดเนี่ยสามารถแพร่ระบาดอยู่ในอากาศได้นานถึง ห้าถึงสิบ นาทีเลยที่อยู่ในห้องแอร์นะครับเพราะว่าดังนั้นเนี่ยผมเลยขอแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งหรืออากาศถ่ายเทจะดีมากๆ
อื ม ค่ะ ใช่ จริงเหมือนเราตอนนี้แหละค่ะอยู่ในที่โล่งมากเลยค่ะอยู่ที่ลานจอดรถนะคะลมนี่แบบพัดดีมาก
อืม ถูกต้องดังนั้นที่คุณเห็นว่าผมเหงื่อแตกเนี่ยแตกจริงนะครับไม่ติงนังเลยคืออากาศมันค่อนข้างร้อน
ๆอ่ะ
แต่ตอนนี้นะฮะคือต้องบอกว่าพี่ฝนมีอีกหนึ่งคำแนะนำดีเหมือนกัน
ใช่เรื่องของโควิดค่ะ
อืม
สามารถติดอยู่บนเสื้อผ้าของเราเนี่ยได้นาน แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องออกไปข้างนอกกลับมาบ้านปุ๊บอย่าลืมนะคะว่าสระผมอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยเลยค่ะ
อืม ดีที่สุดครับผมและตอนนี้นะฮะคุณแพมก็มีคำแนะนำเหมือนกันเป็นยังไงไปชมเลยครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมของแพมก็ขอยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งตัวอย่างก็แล้วกันนะคะก็คือเวลาท่านผู้ชมออกไปข้างนอกเนี่ยแน่นอนว่าถ้าอยากจะใช้ห้องน้ำสาธารณะหรือว่าจะเป็นห้องน้ำห้างหรือห้องน้ำที่ไหนก็แล้วแต่แม้แต่ห้องน้ำบ้านเราเองเนี่ยคือจะบอกว่าเชื้อสามารถอยู่ในห้องน้ำได้ถึงสี่วันด้วยกันโอ้โหคือแบบน่ากลัวมากๆนะคะถ้าไม่ได้รับการฆ่าเชื้ออย่างทั่วถึงเนี่ยก็คือมีโอกาสติดเชื้อได้เพราะฉะนั้นที่สำคัญคือต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้งเลยนะคะหลังใช้ห้องน้ำเสร็จแล้วไม่พอจะต้องมีพวกเจลฆ่าเชื้อพวกสเปรย์ฆ่าเชื้อนะคะติดไว้ที่บ้านแล้วก็ติดไว้กับตัวเองด้วยใส่กระเป๋าเลยค่ะ และแน่นอนค่ะวันนี้เข้าสู่โหมดของการแจกของรางวัลเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้แจกก็คือเป็นเตาอบไอน้ำไฟฟ้าจากสมาร์ทโฮม โอ้โห จะบอกว่าขึ้นเดือนใหม่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็อย่าลืมส่งรายชื่อเข้ามาใหม่นะคะเพราะว่าเดือนที่แล้วเรา clearing รายชื่อออกไปหมดต้องส่งมาใหม่เท่านั้นเลยค่ะและวันนี้ป๊อปปี้และพี่น้ำฝนนะคะมีอะไรอร่อยมาแนะนำท่านผู้ชมแน่นอนไปชมกันเลยค่ะ
อร่อยแน่นอนค่ะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะ หลายคนต้องกักตัวอยู่บ้าน เพราะฉะนั้นจะมีอาหารที่สามารถเก็บเอาไว้ได้นาน และสามารถเอาไปปรุงเป็นอาหารได้อีกหลายอย่างเลยมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันค่ะ วันนี้อยู่กับคุณมิ้งนะคะ เจ้าของร้านอร่อย by อบอุ่นค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ับสวัสดีครับ
ับ
ะ
สวัสดีครับครับผม
พี่มิ้งถามหน่อยวันนี้พี่เอาอะไรเอาอะไรอร่อยอร่อยมาแนะนำให้พวกเราครับ
โอ้วันนี้ก็ของทางเราก็มีหลายผลิตภัณฑ์นะครับ
อืม
เดี๋ยวเริ่มแนะนำให้รู้จักกันนะฮะ ก็คือเริ่มจากน้ำพริกก่อนนะครับ
ค่ะ
น้ำพริกของเราก็จะมีทั้งผัดเปียกแล้วก็ผัดแห้งนะครับ
อืม
อ
ครับ
ก็จะมีน้ำพริกตาแดง
า
น้ำพริกตาแดงแมงดา น้ำพริกเผาโบราณ
อา
น้ำพริกเผาป่า น้ำพริกนรกปลาย่าง
ครับ
น้ำพริกนรกแมงดา น้ำพริกปลาป่น แล้วก็ปลาร้าสับปลาร้าบองนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
ครับผมแล้วก็
แสดงว่าแบ่งเป็นแบบว่าทั้งเปียกและแห้งใช่ไหมคะ
อ๋อครับ ใช่ใช่ครับก็เผื่อให้ลูกค้าเลือกทานครับบางบางคนเขาก็ชอบทานแบบแห้งไม่น้ำมันน้อยๆอะไรเงี้ยเพราะเราจะใช้น้ำมันน้อยมากครับผม
อ๋อ อ๋อ
เออนะแล้วมีมีอะไรอีกครับผม
ลืมแนะครับลืมแนะนำเพิ่มเติมก็คือจะมีน้ำพริกกากหมูนะครับ
น้ำพริกกากหมู โอ้โฮ อันนี้ชอบกินมาก
ใช่ครับแต่นี่คราวที่แล้วคุณน้ำฝนได้ทานไปแล้วน้ำพริกกากหมูของเราจะผสมหมูฝอยด้วยนะครับผม
<chuckles> ครับ
ค่ะ
ใช่ครับใช้น้ำมันน้อยครับ
จริงๆที่ร้านเนี่ยทำน้ำพริกมานานหรือยังครับ
จริงๆเราเราเริ่มทำอาหารจริงตั้งแต่รุ่นคุณแม่มาแล้วครับคุณแม่เนี่ยเป็นคนใต้อยู่แล้วก็ทำอาหารค่อนข้างรสชาติจะจัดจ้านอยู่แล้วใช่ครับถูกปากคนไทยครับผม
ครับ เออ จัดจ้าน
อืมเพราะน้ำ
อืม
ใช่ครับ
พริกมันก็ต้องจัดจ้านเนาะ มันต้องเผ็ดถึง่ใจนั่นแหละ
ใช ครับใช่ครับแล้วเราก็ทำคุกคีพอเราโตมาเราก็ทำเกี่ยวกับอาหารเนี่ยมาเป็นสิบสองปีแล้วสิบกว่าปีแล้วครับร่วมทำ
โอ้โฮ
อะ
ดู
สิบกว่า
แล้วมีอะ
สิครับนี่คือน้ำพริกราดบนข้าวสวยแล้วทานก็คือน่ารับประทานแล้ว
ใช่ ใช่ครับทานง่ายครับพกติดบ้านไว้ครับทาน
เออแล้วมีอะไรอีกครับ
ก็ ครับก็อย่างเช่นเดี๋ยวผมนี่อันนี้มีเป็นน้ำปลาหวานมะม่วงนะครับ
อ๋
ครับ
ผมก็เผื่อไว้เป็นของหวาน
อน้ำปลาหวานของเรามันเป็นไงมั่งคะ รสชาติมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างคะ?
ใช่ครับก็ของเราจะเน้นคัดสรรที่วัตถุดิบนะครับให้มีคุณภาพก็คือเราจะต้องชั่งต้องตวงคัดไซส์กุ้งกุ้งเราจะใช้ถึงสามไซส์ครับผม
อืม
อืม
ในการขั้นตอนการทำครับผมใช่เพราะฉะนั้น
ครับผม
รสชาติการเคี่ยวการตวงจะต้องสม่ำเสมอแล้วก็จะรสชาติจะได้ถึงคุณภาพให้ถึงลูกค้าแบบไม่เปลี่ยนแปลงเลย
แสดงว่าที่เห็นอยู่ในกระปุกแบบนี้เนี่ยทุกทุกกระปุกจะมีคุณภาพที่เท่าเทียมกัน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ไม่มีแบบว่าอันนี้อร่อยกว่าอันนู้นอร่อยน้อยกว่าไม่เกี่ยว
ไม่เลยครับครับจะสั่งตอนไหนก็ต้องรสชาติเดิมครับนั่นคือเราค่อนข้างจะให้ความสำคัญมาก
อืม นี่คือความสม่ำเสมอของร้านเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อาและเห็น
นะครับ
ใช่ครับ
บอกว่าน้ำพริกของที่ร้านน่ะค่ะ สามารถเอามาทำเป็นอาหารแบบยังได้หลากหลายเลย
ครับ
มีอะไรบ้างคะพี่มิ้ง
ใช่ครับก็เดี๋ยวจะแนะนำคร่าวๆเบื้องต้นหน่อยนะครับก็เอ่ออันนี้จะเป็นน้ำพริกนรกปลาย่างนะครับก็แค่
ค่ะ
นี่
เปิดฝาคลุกข้าวร้อนๆทานก็อร่อยแล้วครับ
อ๋
ครับผม
นี้น้ำพริกกากหมูผสมหมูฝอยด้วยนะครับครับแล้วก็
อ อันนี้
เออ
อันนี้เป็นข้าวผัดน้ำพริกตาแดงครับ
แนะนำ จะบอกว่าเนี่ยคุณผู้ชมเห็นอย่างงี้นะคะ
ใช่ครับ
เอาไปผัดนิด ๆ หน่อย ๆ กับข้าวเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าบางคนชอบทานแบบว่าไข่ดาวใส่เข้าไปอีกนิดหนึ่ง โอ้โฮ
ใช่ครับไข่ดาวไข่เจียวง่ายๆทานง่ายๆช่วงยุคโควิดครับ
อร่อยมาก
แต่วันนี้เนี่ยพี่มิ้งมาแล้วเห็นหม้ออยู่ข้างหน้าเนี่ย
อ้อ อืม
เอาอะไรมาให้เราดูครับวันนี้
<chuckles> เอ่ออันนี้วันนี้จะมาสาธิตการทำแกงไตปลาครับผม
อ่า
จาก
ระหว่างนี้นี่คือจริงๆทำเสร็จแล้วป่ะฮะอันเนี้ยที่อยู่ในหม้อเนี่ย
จาก ใช่ครับใช่ครับอันนี้ทำเสร็จแล้วก็ทำง่ายๆครับ
เริ่มจากเอา อันเนี้ยเหรอคะ?
ใช่ครับจากกระปุกนี้ครับเป็นไตปลาผัดแห้งครับผม
อ๋อก็คือ
เปิดมาลองคนให้เรา
ใช่ครับ
ใส่ไปเลย
ดูหน่อยได้ไหมฮะเป็นไงบ้าง
ได้ครับ
ต้องใช้น้ำเยอะไหมคะพี่มิ้ง?
เอ่อ ก็เบื้องต้นนะครับถ้าสำหรับคนต้องการทานแบบสูตรเข้มข้นเลยนะครับคนทานรสจัดนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นตวงน้ำหนึ่งกระปุกต่อไตปลาหนึ่งกระปุกนี่คือเข้มข้นเลยใช่ครับ
อ๋อ ค่ะแต่ถ้าชอบแบบว่ามีซดน้ำหน่อยก็ใส่น้ำเพิ่มได้
ใช่ครับแล้ว
อ
เออ
ก็ถ้าแบบไม่อยากทานเผ็ดมากก็ใส่
า
อุ้ย
น้ำเพิ่มขึ้นไปน้ำโดยประมาณก็คือหนึ่งกระปุกประมาณสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับผม
อ๋อ
พี่มิงฮะตักโชว์กล้องนิดนึงฮะว่ามันเป็นยังไงบ้างแบบว่าอาตักขึ้นมาแล้วอยู่อยู่ในกระบวยไว้เลยฮะแล้วโชว์กล้องหน่อย
เนี่ยโอ้นี่
อันนี้ครับ
ๆ มือมีปลา
ดูดูดู
ให้ดู
เป็นชิ้น
หูย
ๆเลยนะคะ
เนื้อเนื้อเนื้อปลาครับผมปลาเราจะใช้ปลาซาบะย่างนะครับคัดไซส์พิเศษเลาะก้างอย่างดีครับผม
เออ อ๋
นี
ครับ
่
อเนี่ย
ผม
อุ้ยเหมาะกับผมมากครับผมกินแบบว่าส่วนใหญ่ผมจะกลัวปลาที่มีก้าง
ครับผมส่วนผักผักก็ตามใจชอบเลยครับ
แล้วแต่ว่าอยากใส่ผักอะไร
ได้ครับ ใช
ชอบอะไรก็ใส่ตามนั้นเนาะ
่ครับใช่ครับผม ใช่ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูง่าย ๆ อยู่บ้าน
ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณทำ ฝนว่าหลายคนทำยากอะ
ใช่
แกงไตปลาใครจะทำเป็นน่ะ มันยากนะ
เออ
แต่อันนี้คือซื้อน้ำพริกเขาไปแค่กระปุกเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้มาเป็นถ้วยอย่างงี้เลย
ใช่ครับต้มน้ำร้อนนี่ครับก็จริงๆก็หนึ่งถ้วยก็
ได้แบบนี้เลย
จริงๆทานถ้าท่านเดียวทานได้สองสามวันเลยนะผมว่า
อ๋
นี่คือถ้าเผ็ด
สองสามมื้อเลยนะ
อ
ถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่น้ำน้อยหน่อยถ้าชอบแบบเผ็ดน้อยก็ใส่น้ำเยอะหน่อยบอก
ใช่ครับ ใช่ครับ
อา
ราคาเราหน่อยกระปุกนึงเนี่ยแบบเนี้ยเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ ครับถ้าเป็นไซส์น้ำพริกนี้นะครับขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมก็จะเริ่มต้นที่หกสิบเก้าบาทครับผม
อา
หกสิบเก้าบาท
หกสิบเก้าบาทน้ำปลาหวานแปดสิบเก้าบาทครับ
ครับ
ค่ะ
น้ำพริกกากหมูหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม
ค่ะ
อ่า
ครับผม
ดังนั้นวันนี้พี่มิ้งมาแบบเนี้ยมีโปรโมชั่นแน่นอน
ก็โดยประมาณ ครับผม
บอกเลย
เออ
แน่นอนฮะ
คุณผู้ชมรอที่จะซื้อเลย
ครับผมตอนนี้นะครับสำหรับไตปลานะครับก็จะมีโปรโมชั่นซื้อห้าแถมหนึ่งน้ำพริกก็ด้วยเหมือนกันนะครับซื้อห้าแถมหนึ่งหรือถ้าหากลูกค้าอยากจะซื้อลองชิมก่อนไม่ต้องซื้อถึงห้ากระปุกก็จะมีโปรโมชั่นสามร้อยบาทส่งฟรีครับผม
นี
อา ขอเบอ่ร์โทรไว้หน่อยค่ะพี่มิ้ง
ครับผม ได้ครับก็เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หก สาม สาม เจ็ด สอง สอง ศูนย์ สี่ครับผม
ได้เลยค่ะ คุณผู้ชมสั่งกันเยอะ ๆ ขอบคุณพี่มิ้งมากนะค
ครับยินดีครับขอบพระคุณมาก
ขอบคุณนะคร
ะขอบั
นะครับ
บ
คุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณ
และที่สำคัญนะ
ะ
ครับ
ฮะช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาแจกนะครับเตาอบไอน้ำไฟฟ้าจาก Smart Home พักสักครู่ครับ
แซ่บพลาซ่า
มาค่ะ ช่วยกันแซ่บวันนี้จากร้าน Seafood Saver by นัตตา ต้องบอกว่าตอนนี้พี่น้ำฝนตาแววเป็นประกายมากๆเลยนะคะเพราะว่าข้างหน้าเราเนี่ยซีฟู้ดน่าทานมากๆเรามาเริ่มจากหอยนางรมไทยสดก่อนเลยดีกว่านะคะ
อืม จริงอยากกินมาก อืม ค่ะ
จะบอกว่าไม่เคยเห็นหอยนางรมที่ใหญ่ขนาดนี้
ใหญ่มาก เดี๋ยวนี้นี่มือ
พี่น้ำฝนลองเอามือ
นี่มือของฝนนะคะคุณผู้ชม คือใหญ่แบบว่าโอ๊ย
คือใหญ่มากจริงๆ
จะเท่าฝ่ามือแล้วอะ
อ่าที่สำคัญคือขนาดเนี่ยคือ สามสี่ ตัวโล สามถึงสี่
อืม
ตัวเนี่ยโลนึงนะคะ ใหญ่มากจริงๆ ตัวละเริ่มต้นที่ แปดสิบห้า บาทเท่านั้น
ไม่แพงเลย
ไม่แพงเลยจริงๆค่ะ และที่สำคัญที่นี่เนี่ยคือเขาจะไม่ใส่สารกันเสียแล้วมะนาวเนี่ยคือจะใช้มะนาวสดๆเลยนะคะ
อ๋อ
เมนูถัดมาปูทะเลไข่ดองน้ำปลาก็น่าทานมากๆ
โอ้โฮ อืม
แต่ตอนนี้พี่น้ำฝนทานอะไรไม่ได้เนาะ
วันนี้นิดหนึ่งค่ะคุณผู้ชม อยากทานมาก เห็นไข่ปูปกติต้องพุ่งเข้าหาแต่ว่านิดหนึ่งเนาะ
อืม
เดี๋ยวรอแบบว่าโควิดซา
ให้สถานการณ์ดีขึ้นไม่เป็นไรท่านผู้ชมโทรสั่ง
ๆ ไปนิดหนึ่ง ไม่อยากเปิดแมส
ตอนนี้ท่านผู้ชมหลายคนอยากกินแล้วไม่เป็นไรทานที่บ้านแบบปลอดภัยค่ะ
ใช
สามารถสั่งได้เลย
่ทานที่บ้านเลยค่ะ
หรือว่าจะเป็นกุ้งแช่น้ำปลาฝั่งด้านนี้นะคะ
อืม
น้ำจิ้มเขาก็รสเด็ดเช่นเดียวกัน หรือจะเป็นน้ำพริกไข่ปูม้า
อืม
อันนี้คือจะบอกว่าที่สุดของที่สุดเวลาที่เรากินกับข้าวสวยร้อนๆอันนี้กระปุกละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ ไม่แพง เพราะว่าเขาใช้ไข่ปูเน้นๆ
อ่าใช้ไข่ปูเน้นๆ
อืม
คือเปิดมาปุ๊บเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะต้องแบบว่าหาไข่ปูหาไม่เจอไม่ค่ะ เปิดมาปุ๊บไข่ปูแน่นเลย
แน่น
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ราคาเนี่ยก็ไม่แพง กระปุกหนึ่งสองร้อยกรัมนะคะ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นนี่น้ำอ้อยหลังจากที่เราทานซีฟู้ดอร่อยๆแล้ว
น้ำอ้อย อา
แน่นอนเราอยากจะเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกาย สั่งได้เลยนะคะ น้ำอ้อยของเขาเนี่ยจะเป็นออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อา
นะคะ จะเป็นอ้อยจากเกษตรอินทรีย์ เป็นแบบแช่แช่แบบเกล็ดน้ำแข็งนะคะ
อ๋อค่ะ
หนึ่งขวด สามร้อยมิลลิลิตร ขวดละ หกสิบ บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญคืออาหารทุกอย่างขอเน้นเลยว่าไม่ใส่ผงชูรสและไม่ใส่สารกันเสีย
อา
ร้านนี้ไม่มีหน้าร้าน เพราะฉะนั้นใครอยากกินของอร่อย ถือโทรศัพท์อยู่ตอนนี้โทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า สาม ห้า หก สาม หรือว่ายิง ไลน์ แอดมาเลยนะคะที่ หก สอง ห้า คิว เอ็น ดับเบิลยู เอส เจ ค่ะสำหรับวันนี้เวลาของแพมหมดลงแล้วนะคะ
ค่ะ
ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แต่ว่าป๊อปปี้กับพี่น้ำฝนยังไม่เสร็จค่ะ ต้องแจกของรางวัลต่อไปชมกันเลยค่ะ
มาครับถึงเวลาที่ทุกคนรอยคอ
รอคอย
ถูกต้องมาฮะ
<laughs> เฮ้ยมา
แหมมาครับหนึ่งชื่อในวันนี้และทำการ reset ชื่อใหม่แล้วด้วยนะอ่ะพี่ฝนมองได้เลยเห็นไหมเห็นไหม
ค่ะ วันนี้เป็นคุณกนกพรเอี่ยมพรค่ะ
นี่นะครับวิธีการร่วมสนุกนะเพราะนี่เป็นการขึ้นเดือนใหม่แล้วนะครับสแกน
มาเดี๋ยวพี่โทรไป
คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านหน้าอ่ะไม่มีขึ้นไม่เป็นไรครับผมก็ add ไลน์มาเลยนะครับส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาครับชื่ออยู่ในกล่องนี้เราจับได้ชื่อคุณโทรไปรับสายก็รับของรางวัลไปเล
ค่ะ
ย
เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันว่าคุณกนกพรจะรับสายโดยเร็วหรือเปล่า
ถูกต้องนี่
เออ ส่งมาแล้วอย่าลืมต้องรับสายด้วยนะคะ
อ่ะ ใช่แล้วอ่ะช่องสแกนขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ยฮะสแกนได้เลยนะหรือ
ค่ะ
add ไลน์มาที่แซ่บพาซ่านี่แหละนะครับ
เออ ใช่แล้วค่ะ ส่งแค่เดือนละครั้ง ตอนนี้เพิ่งเริ่มเดือนใหม่
ใช่
รายชื่อยังมีที่ว่างอีกเต็มเลย ส่งมาเยอะๆนะคะคุณผู้ชม
ถูกต้องโอกาสดีมากเลยนะถ้าส่งมาเร็วนี่มีโอกาสเร็วเลยนะเพราะว่าชื่อมันยังไม่เยอะ
ใช่ อะ รับสายแล้ว
รับแล้ว
สวัสดีค่ะคุณกนกพร
ค่ะ
โทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ค่ะ
คุณกนกพรอยู่จังหวัดอะไรคะ
ประจวบค่ะ
ประจวบวันนี้เป็นผู้โชคดีค่ะ
ประจวบ
ได้รับเตาอบไอน้ำไฟฟ้าจากสมาร์ทโฮ
เย
ม
ขอบคุณค่ะ
้
ค่ะ พี่กนกพร
ตอน ตอนแรกนึกว่าพี่กระโดดพรนอนอยู่
ค่ะ
พอบอกว่าได้รับรางวัล
<laughs>
ขอบคุณมากค่ะ
ปุ๊บดีใจเลย
พี่กนกพรค่ะ ดูประจำไหมคะแซ่บพาซ่า
ดูแต่แรกเลยค่ะ
โอ้
นี
ขอบคุณมากค่ะ
ดี่ใจ ดีใจมาก
โอ
ส่งกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
้ ส่งมากี่ครั้งแล้วคะพี่กนกพร
ทุกเดือนค่ะ
ทุกเดือนนี่เพิ่งได้เดือนแรก
ส่งทุกเดือน โอ้โห เห็นไหมคะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น วันนี้ได้แล้วยินดีด้วยนะคะ
เอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่
สวัสดีค่ะ โอ้ดีใจ
โอ้โห
น่ารัก
ใช่จริงๆนะช่องทางการติดตามพวกเรานะครับมีทั้งช่องทางโซเชียลอีกมากมายยังไงมาติดตามแล้วก็มาให้กำลังใจแบบนี้ได้ทุกๆวันเลยครับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ
อืม อืม ใช่แล้ว ค่ะ วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
แซ่บ พลาซ่า